รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ โครงการทำหมันและตรวจสุขภาพสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดในชุมชนโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เป็นความร่วมมือระหว่างคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับหนังสือพิมพ์แนวหน้า และชุมชนต่างๆ มีเป้าหมายเพื่อสวัสดิภาพของคนและสัตว์ค่ะ
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
ช่วง Focus On วันนี้นะคะ ดรเฉลิมชัยพาเราไปพูดคุยเรื่องนี้กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์กรุงเทพ และหัวหน้าโครงการเพื่อสวัสดิภาพและป้องกันโรคในสัตว์เลี้ยง คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ช่วง Focus On สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ LIFE VARIETY กับผมเฉลิมชัยยอดมาลัยครับ วันนี้ผมชวนคุณมาที่อ่างศิลานะครับเรามาร่วมกิจกรรมทำหมันให้กับสุนัขและแมวจรจัดและมีเจ้าของรวมทั้งฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าแล้วก็ตรวจร่างกายให้กับสัตว์นะครับโดยเป็นความร่วมมือ ของคณะสัตวแพทยศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งเราทำโครงการนี้มาต้องบอกปีนี้เป็นประมาณปีที่สิบเศษๆนะครับสิบเอ็ดปีสิบสองปีนะครับผมจะชวนคุณไปสนทนากับนายสัตวแพทย์ชัยยศ ธารรัตนะนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์กรุงเทพ แห่งคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับตอนนี้หมอชัยยศอยู่กับผมแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับหมอที่ให้เกียรติรายการ เดี๋ยวถามหมอนิดนึง คือปกตินะเราก็จะมีโครงการทำหมันให้หมาให้แมวจรจัดและมีเจ้าของ
ใช่ครับ
รวมทั้งตรวจสุขภาพให้หมาแมว
ครับ
จรจัดและก็สัตว์เลี้ยงอื่นๆด้วย
ใช่ครับ
วัตถุประสงค์ในการทำคืออะไรครับหมอครับ
จริงๆ หลักๆของเราเนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็นคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับหลักการของเราก็คือเราต้องการที่จะให้บริการทางด้านสุขภาพสัตว์
อือฮึ
ให้กับชุมชนให้กับเจ้าของสัตว์ทั่วไปนะครับซึ่งเขาเลี้ยงสัตว์เพื่อส่งเสริมสวัสดิภาพสัตว์สุขภาพที่ดีให้กับสัตว์
ครับ ครับ อือฮึ
ซึ่งเมื่อสัตว์มีสุขภาพที่ดีมันก็ส่งผลถึงสุขภาพใจที่ดี ของเจ้าของนะครับนอกจากนั้นเนี่ยในการทำหมันในการฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า
อือฮึ
ยังเป็นลดโอกาสในการเกิดโรคจากสัตว์สู่คนหรือที่เราเรียกว่าซูโนซิส
อืม ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลมาถึงความปลอดภัย
อืม
ในชีวิตของบุคคลทั่วไปด้วยเนื่องจากในบ้านเราอย่างที่พี่เหน่งทราบนะครับเราจะมีปัญหาเรื่องของสุนัขจรจัดสุนัขที่ไม่มีเจ้าของซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหาที่สำคัญในการก่อให้เกิดปัญหาเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าที่ควบคุมไม่ได้
ครับ อือฮึ ครับ ใช่ อือฮึ
นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้องการที่จะ ช่วยเหลือกิจกรรมของสังคมและให้นิสิตของเราได้มีโอกาสออกไปเรียนรู้ในการที่จะนอกจากบทบาทของการจบไปเป็นสัตวแพทย์แล้ว
ครับ
ยังมีบทบาทในการช่วยเหลือสังคมอีกด้วยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องการจะปลูกจิตสำนึกให้กับนิสิตของเราที่มาเรียนที่คณะสัตวแพทย์จุฬาครับ
อือฮึ ในการออกไปทำหมันหมาแมวแต่ละครั้งตรวจสุขภาพให้หมาแมวแต่ละครั้งรวมทั้งสัตว์เลี้ยงอื่นๆเนี่ยมีมีคนเคยมาถามแล้วว่าเอานิสิตมาฝึกงานหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อฮะ
อันนี้ต้องถามหมอยศครับ
ไม่มีเลยครับเราเป็นการทำโดยอาจารย์
เออนะครับ ใช่
นะครับแล้วก็คุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านของสูติกรรมโดยเฉพาะของโรงพยาบาลสัตว์เล็กเลยนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าเวลาที่เรามาเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ผู้ที่เข้ารับบริการจะได้รับบริการที่ดีที่สุด
อืม
มีคุณภาพจากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ
ใช่
ในด้านนั้นๆสิ่งสำคัญมากๆอย่างที่บอกพี่เหน่งก็คือว่าที่เราเคยไปกันไกลๆมากๆแม้กระทั่งแม่ฮ่องสอนเพราะว่าเราต้องการจะสนองเจตนารมณ์ที่ว่าแม้คุณเป็นเจ้าของสัตว์ที่อยู่ห่างไกลแต่เราก็ต้องการบริการที่มีคุณภาพเข้าไปให้ถึงนะครับเพื่อให้ไม่มีความเหลื่อมล้ำ
ใช่ ครับ ใช่
ทางสังคมตรงนี้อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญครับครับ
ใช่ครับคือปกตินะเวลาหมอเนี่ยเวลาอยู่ในโรงพยาบาลสัตว์เนี่ยหรืออยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเครื่องมือมันพร้อมมาก
ครับ ครับ ใช่ครับ
ทุกอย่างมันพร้อมมากไฟเฟยพร้อมมากแต่การออกมาแบบนี้นะครับบางทีเราต้องมาต่อขาโต๊ะเองต้องมาถามหมอครับว่าการผ่าตัดในพูดง่ายคือ
ใช่
clinical ที่แบบได้มาตรฐานในโรงพยาบาลสัตว์ในคณะสัตวแพทย์เนี่ย
ครับผม ครับ
กับเวลาออกมาให้บริการต่างที่บางที่ไม่มีแอร์บางที่มีแค่เต็นท์อะไรประมาณนี้
ใช่ครับ
มันต้องปรับอะไรยังไงบ้างหมอ
แน่นอนมีความแตกต่างแน่นอนครับอย่างในห้องผ่าตัดที่โรงพยาบาลเราก็จะมีในเรื่องของห้องผ่าตัดที่สมบูรณ์
อืม
ครบวงจรปลอดเชื้อเราสามารถควบคุมในเรื่องของโรคติดเชื้อต่างๆได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ทำให้มีเชื่อมั่นในคุณภาพหลังการผ่าตัดได้มากขึ้น
ใช่ ใช่ ครับ อือฮึ
แต่อย่างไรก็ตามแต่เวลาที่เราออกไปพื้นที่
ครับ
เราก็ต้องมีการประยุกต์เพื่อที่ทำให้เราสามารถนำความรู้นำการบริการตรงนั้นไปถึงด้วย
อือฮึ
แม้จะมีข้อจำกัดเหล่านี้เราก็จะต้องมีการประยุกต์ทำอย่างไรให้ยังคงมีคุณภาพ
อือฮึ อืม
ในการให้บริการได้โดยที่สามารถนำไปฟิตอินหรือสามารถนำไปให้บริการในพื้นที่ห่างไกลได้ด้วย
อือฮึ
เช่นมันอาจจะมีไฟไม่สมบูรณ์ไปสักหน่อย
อืมอือฮึ
อาจจะมีโอกาสในการควบคุมการติดเชื้อได้ไม่ดีนักเราก็จะไปเลือกใช้วิธีการที่มั่นใจมากขึ้นใช้ขั้นตอนการฆ่าเชื้อที่มั่นใจมากขึ้น
อือฮึ
ใช้การติดต่อประสานงานกับ สัตวแพทย์ในพื้นที่เพื่อให้ช่วยในการดูแลแผลหลังผ่าตัด
ครับ หลังจากผ่าตัดอือฮึ
รวมทั้งในเรื่องของการให้นิสิตได้เรียนรู้ในการให้ความรู้
อืม
สอนเจ้าของว่าต้องดูแลแผลหลังผ่าตัดอย่างไร
อือฮึ
เพื่อป้องกันผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นหลังผ่าตัด
อือฮึอือฮึ
นะครับแม้ว่า มันอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับผ่าตัดในห้องผ่าตัดสมบูรณ์แบบในโรงพยาบาลแต่ก็ถือว่าเราทำให้ดีถึงในระดับหนึ่งในระดับซึ่งเชื่อมั่นได้ว่า
ใช่ใช่ ครับ อือฮึ
ในพื้นที่ชุมชนตรงนี้เนี่ยสะอาดเพียงพอแน่นอนครับ
ครับ คืออย่างน้อยๆก็คือมาตรฐานทางไฮจีนมาตรฐานทางด้านวิชาการสุขลักษณะต่างๆเนี่ยเราไม่ได้ละเลยตรงนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราปรับให้มันเข้ากับสภาพชุมชนสภาพท้องถิ่นซึ่งมันแน่นอนฮะมันคงจะหาห้องแลบปลอดเชื้อเหมือนในคณะในมหาวิทยาลัยเนี่ยคงยากมากถ้าอย่างนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องวิ่งเข้าไปในจุฬาหรือวิ่งเข้าไปในมหาลัยที่มีการสอนทางด้านสัตวแพทย์
ใช่ครับ แน่นอนครับ ไม่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ซึ่งคนท้องถิ่นเนี่ยเขาไปไม่ไหวแล้วก็ที่สำคัญคือต้องแอบเรียนถามงี้ฮะทุกครั้งที่เรามาทำเนี่ยเราไม่เก็บค่าบริการทั้งสิ้น
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ตั้งกล่องรับบริจาคทั้งสิ้นเป็นการให้บริการโดยต้องบอกว่าไม่ได้คิดมูลค่าใดๆหยูกยาเวชภัณฑ์ของต่างๆเนี่ยเป็นมาตรฐานเดียวกับที่เราใช้ในจุฬา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทางคณะสัตวแพทย์ ซึ่งท่านมีนโยบายในการส่งเสริมตรงนี้อยู่แล้ว เป็นนโยบายของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อือฮึ อือฮึ
นะครับ นอกจากนั้นก็ต้องขอบคุณผู้มีอุปการะคุณของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทต่างๆ
อือฮึครับ ใช่
ทางด้านของยา
ใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ทางการแพทย์
อือฮึ
นะครับ รวมทั้งทางหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับซึ่งได้พยายามกรุณาให้ความร่วมมือในการหาสปอนเซอร์ต่างๆ
ครับ ครับ
มาสนับสนุนกิจกรรมเหล่านี้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเวลาเราไปออกแต่ละพื้นที่ที่เราไปด้วยกัน
อือฮึ
นะครับ แต่ละชุมชนนะครับ เช่นชุมชนอ่างศิลาตรงนี้เนี่ยก็จะมีท่านนายกอบต
ใช่ครับ
นะครับที่ให้ความช่วยเหลืออย่างมากนะครับอย่าง
ใช่ ดูแลสถานที่เป็นเรื่องเป็นราวมาก
สมบูรณ์มากอย่างในครั้งนี้ถือว่าได้รับความช่วยเหลือและก็อำนวยความสะดวกอย่างดียิ่งมากๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณหลายๆหน่วยงาน
ใช่ ครับครับ ใช่ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราออกไปทำคลินิกนอกสถานที่ต่างๆให้บริการนอกสถานที่ต่างๆเนี่ย
ครับ
หลังจากที่เรานำเสนอไม่ว่าจะเป็นในโทรทัศน์ในวิทยุในหนังสือพิมพ์อะไรก็ตามเนี่ยจะมีคนติดต่อมาที่เราเยอะมากเลยครับ
ครับผม ครับ
ติดต่อมาที่ผมเองติดต่อมาที่โรงพยาบาลสัตว์บ้างติดต่อมาที่คณะบ้างเนี่ย
ครับ
สิ่งหนึ่งที่จะเรียกร้องมาแล้วเราไปทำให้ไม่ได้คืออะไรบ้างครับต้องเรียนถามหมอยศคือผมยืนยันว่าคนทุกคนเนี่ยอยากให้เราไปทำแต่ก็จะมีนู่นนี่นั่นให้หมอยศพูดอีกทีดีกว่าครับชุมชนไหนที่ต้องการให้เราบริการนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าคุณไม่สามารถจะทำในสิ่งที่หมอยศบอกได้เนี่ยเราไปให้บริการคุณไม่ได้มีอะไรบ้างครับที่เราให้บริการไม่ได้แน่ๆเลยครับ
ครับ ครับ เอ่อ สิ่งที่เราจะต้องบอกไว้ก่อนก็คือว่าเราก็จะมีพื้นฐานในการให้บริการได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำหมัน
อืม
ฉีดวัคซีนตรวจรักษาโรคทั่วไป
อืม ครับ
ซึ่งพวกนี้เราทำให้ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราอาจจะต้องฝากด้วยว่า เอ่อ บางอย่างถ้ามันเกินข้อจำกัดของเรา เช่นการผ่าตัดที่เป็นการผ่าตัดใหญ่
ครับ
หรือค่อนข้างซับซ้อนมากหรือต้องใช้อุปกรณ์เครื่องมือมาก
อืม ครับ
ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะทำให้ไม่ได้
ครับ
แต่เราสามารถให้คำแนะนำได้ว่าตัวนี้เราจะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นอย่างไรหรือเราอาจจะประสานงานไปยังสัตวแพทย์ที่อยู่ในพื้นที่นั้น
อืม ครับ ครับ
ในช่วยการดูแลหรือส่งเข้าไปที่กรุงเทพ
ครับ อือฮึ
ที่คณะของเราเพื่อดูแลต่อเนื่องได้
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะต้องขอให้ชุมชนหรือหน่วยงานนั้นๆ
ฮะ ใช่
ช่วยในการจัดเตรียมพื้นที่
อือฮึอือฮึ
นะครับ เพราะเราจะต้องมีพื้นที่ที่เหมาะสม
อือฮึอือฮึ
ในการที่จะทำการผ่าตัดและดำเนินการตรงนี้
ครับ ครับ
ในการประสานงาน
ครับ
กับประชาชนในท้องที่
อืม
เราเคยประสบปัญหาว่าบางทีเนี่ยนัดแนะกันเป็นอย่างดี พอเราไปถึงแล้วสุนัขไม่มาแมวไม่มาเจ้าของไม่ได้ข่าวสารแบบเนี้ย
อืม ใช่ครับ ใช่ใช่
มันก็จะทำให้เราเสียค่าใช้จ่ายเสียงบประมาณไปโดยใช่เหตุ
ใช่ เพราะเวลาหมอออกมาเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับทุกคนเป็นอาจารย์สอนอยู่ในคณะมีหน้าที่อยู่ในคณะเพราะฉะนั้นเวลามาเนี่ยก็ต้องถือว่าก็ต้องทิ้งงานในคณะออกมานะครับแต่ไม่ได้หนีงานนะครับหมายความว่าก็ต้องเป็นการปฏิบัติงานนอกนอกคณะอาจจะต้องมีการงดสอนบ้างหรืออาจจะต้องมีการเอ่อสกิปงานบางอย่างซึ่งเป็นงานรูทีนงั้นถ้าสมมุติเรามาเสร็จอย่างบางพื้นที่บอกว่ามีหมาแมวหนึ่งร้อยแปดสิบตัวพอมาถึงดีๆไม่เจอเลยหรือเจอประมาณห้าตัวอะไรประมาณนี้แต่ว่าเรายกขโยงมาเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ <laughs> ครับ ใช่ครับ
อุปกรณ์บุคลากรคน
ใช่ครับ
ซึ่งมันเป็นถ้าพูดจริงๆค่าใช้จ่ายมันมหาศาลนะเพียงแต่ว่าตรงนี้มันเป็นบริการทางสาธารณะที่จุฬาเนี่ยจัดให้กับชุมชนใช่ไหมครับ
ใช่ แต่อันนี้จริงๆไม่เคยเกิดขึ้น
อืมอืมอืมใช่ใช่
นะครับเพียงแต่เราก็ต้องแจ้งไว้ก่อนเผื่อว่าใครสนใจจะให้ทางเราหรือทางแนวหน้าประสานงานกัน
ใช่ใช่ อืมใช่ครับ
ในการไปให้ความช่วยเหลือ
ใช่ใช่
นะครับ ก็อยากจะขอให้ทางชุมชนนั้นๆเนี่ยจัดเตรียมเบื้องต้นในการประสานงานกับพื้นที่
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ในกับเจ้าของสัตว์ในการเตรียมพื้นที่ตรงนั้น
อืม อย่างเช่นต้องบอกด้วยใช่ไหมว่าหมาแมวเป็นตัวผู้ตัวเมียเพราะว่ามันมีผลต่อการผ่าตัดของหมอใช่ไหมครับ
ในเบื้องต้น ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ถ้าเป็นตัวผู้แผลผ่าตัดจะเล็กนิดเดียวแล้วไม่ได้ลงลึก
ใช่ ใช่
ในขั้นตอนของตัวเมียเราต้องเปิดเข้าไปในช่องท้อง
ใช่ ใช่
จะใช้เวลามากกว่า แล้วก็ใช้วัสดุสิ้นเปลืองหรือรวมทั้งยา
ใช่ อืม ครับ
ที่มากกว่า ดังนั้นเนี่ยการที่เราได้รู้จำนวนของเป็นสุนัขหรือแมว
ครับ อืมอือฮึ
เป็นตัวผู้หรือตัวเมียเท่าไหร่คร่าวๆในเบื้องต้น
อือฮึ อือฮึอือฮึ
มันจะช่วยทำให้เราจัดสรรบุคลากร
อืมอือฮึอือฮึ
งบประมาณและเวชภัณฑ์ได้เหมาะสมใกล้เคียงมากขึ้นครับ
ครับ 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 ทีนี้มีอีกอันหนึ่งเวลาคนดูเนี่ยก็จะบอกว่าหมอหมอ ซอยบ้านฉันเนี่ยมีหมาจรจัดเต็มเลย
ครับ
มีเป็นสิบตัวเลย
ครับ
เห็นหมอช่วยบริการทำหมันให้ที่นี่ต่างๆหมอมาทำให้ซอยบ้านฉันหน่อยสิ
ครับ
เราก็บอกว่าแล้วมีคนจับหมาไหม เขาบอกไม่มีถ้าอย่างนี้ถ้าเจอแบบนี้หมอจะตอบเขายังไงดีครับผม
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องยากสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเนื่องจากทางเราเป็นทีมสัตวแพทย์เราก็คือในด้านของการตรวจรักษาโอเค
อ่าฮะ ครับ
ในด้านการช่วยควบคุมบังคับสัตว์ในเบื้องต้นโอเค แต่ว่าในความเชี่ยวชาญไปวิ่งไล่จับตรงนี้เนี่ย
อืม อืมครับ
เราอาจจะต้องให้เทศบาล
ครับ
นะครับในพื้นที่นั้นๆเนี่ยประสานความร่วมมือให้ช่วยในการที่จับ
ครับ
แล้วก็
ครับ
รวบรวมเอาไว้ แล้วก็เราไปช่วยในการบริการตรวจรักษาผ่าตัดอันนี้ได้
ใช่ ย้ำคุณติดต่อมาได้ครับเอ่อเรามาคุยกันโอเคเงื่อนไขมันอาจจะสอดคล้องหรือไม่สอดคล้องในบางเรื่องบางราวแต่อย่างน้อยๆเรารู้จักกันแล้วเรารู้ว่าเรามีบริการตรงนี้ชุมชนมีความต้องการแบบนี้แล้วเราค่อยมาจูนกันนะครับ
ครับ ครับครับ
วันนี้ขอบคุณหมอยศอย่างสูงครับที่ให้เกียรติกับรายการนะครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวผมจะชวนคุณไปสนทนากับคุณหมออีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งก็ทุกครั้งที่เราออกทริปในการทำหมันหมาแมวจรจัดให้บริการทางด้านเกี่ยวกับสุขภาพของสัตว์เนี่ยหมอท่านนี้ก็จะมาด้วยเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อครับ
ยินดีครับผม ขอบพระคุณครับ
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
ครับคุณผู้ชมครับเรากลับมาสนทนาต่อนะครับ ตอนนี้ผมจะชวนคุณไปสนทนากับคุณหมอสุรัตน์วดีรัตน์นะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าโครงการออกมาช่วยบริการทำหมันให้กับสัตว์ในชุมชนต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่ดูแลทางด้านธนาคารเลือดของสัตว์ที่โรงพยาบาลสัตว์ที่จุฬานะฮะที่โรงพยาบาลสัตว์กรุงเทพเลยนะครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณให้เกียรติกับรายการนะครับถามหมอบุ๋มนี่ฮะ
ค่ะ
ทุกๆครั้งที่เรามาเนี่ยออก
ค่ะ
ทริปออกค่ายอะไรกันแบบนี้ครับ เตรียมการนานไหมกว่าจะระดมสรรพกำลังได้อะไรประมาณนี้
อย่างน้อยประมาณ สาม เดือนค่ะ
ประมาณสามเดือนใช่ไหม
ใช่ค่ะหนึ่งก็คือ เอ่อ ล็อกจำนวนคนที่มา
อ่า
เพราะว่าแต่ละคนก็คือจะมีภารกิจหลายอย่าง
ใช่
ทั้งเป็นอาจารย์ เป็นนิสิตปอตรี
ใช่
ปอเอก ปอโทอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆ
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
ก็คือขอสปอนเซอร์ไป
อืม
อย่างน้อยก็คือต้องอย่างน้อย
ใช่ครับ
สองถึงสาม เดือน
ใช่ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุฬาเนี่ยจะให้เครื่องไม้เครื่องมือมาใช้แต่ว่าอุปกรณ์เวชภัณฑ์ต่างๆเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
คือนอกจากหมอจะต้องมาออกแรงแล้ว หมอจึงต้องไปหามาด้วยเพราะว่าเอ่อเนื่องจากสิ่งของที่มันสิ้นเปลืองเหล่านี้ในจุฬาเองก็จะไม่ได้มี
ค่ะ
supply ให้
แล้วของที่ใช้อะค่ะ เป็นของเกรดเดียวกับที่เราใช้ในห้องผ่าตัดในโรงพยาบาล
อืมอืมครับผม
ฉะนั้นเนี่ยคือบางอย่างถ้าขอสปอนเซอร์ไม่ได้ก็คือเราก็จะควักส่วนเนี้ยค่ะออกให้
อืมครับ
เพราะว่าเราไม่อยากให้สัตว์ที่เรามาทำเนี่ยมีสภาวะเรื่องการติดเชื้อหรือว่าการ management ที่ไม่ดีค่ะเกรดก็คือเป็นเกรดเดียวกันกับภายในโรงพยาบาล
ครับผม ครับผม ก็คือเพื่อจะให้มันได้มาตรฐานเดียวกันกับที่จุฬาทั้งหมดไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ทำภายในจุฬากับข้างนอกจุฬาเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ไม่ว่ายาไหมหรืออุปกรณ์ต่างๆค่ะ
ใช่คือทุกอย่างจะเป็น standard เดียวกันหมดทีนี้อย่างที่ผมเรียนเนี่ยเวลาเรามาทำงานตรงนี้เราก็ไม่เคยขอรับบริจาคแล้วเราก็ไม่อยากจะรับบริจาคเพราะว่าหนึ่งมันจะมีเรื่อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
วุ่นวายตามมาครับต้องมาทำบัญชีต้องมารายงานวุ่นวายไปหมดเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คุณหมอก็จะ
ค่ะ ค่ะ
absorb ไปเองโดยที่ขอสปอนเซอร์บ้างถ้าไม่ได้ก็อาจจะต้องควักเงินกันทีนี้ถามหมอบุ๋มงี้ฮะ
ใช่
เวลาเราออกมา
ค่ะ
ทำงานข้างนอก เอ่อสิ่งหนึ่งที่เป็นต้องบอกว่าแน่นอนครับมันเหตุปัจจัยมันควบควบคุมไม่เหมือนกับอยู่ในห้องแลบแน่ๆอะไรที่เป็นปัญหาที่แบบโอ้หมอเจอแล้วแบบหมอแบบโกลาหลเนี่ยป่วนมากกับการทำงานที่นอกสถานที่อ่ะ
ส่วนใหญ่ก็คืออาการของสัตว์ค่ะ เพราะว่า
อ๋อ
คือปกติอะค่ะ เวลาเราจะผ่าตัดอะไรก่อนเนี่ย เราจะมีการตรวจเลือดเช็คสุขภาพอะไรที่
อ๋อ
ให้เอ่อแน่นอนก่อนว่าน้องมีสภาวะปลอดภัยหรือว่ามีความเสี่ยงตรงไหนบ้างเช่นถ้าเกิดจะผ่าตัดอาจจะต้องทั้งตรวจเลือด
อ่าฮะ
เอ็กซเรย์ช่องอกช่องท้องแล้วก็ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้วก็อัลตราซาวด์หัวใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ครับ ครับ
เพื่อความ complete แล้วก็ความปลอดภัยของสัตว์ แต่ว่าเนื่องจากที่เรามาออกหน่วยอะค่ะ
อ่าฮะ
บางทีมันมีข้อจำกัดด้านนี้ แต่ว่าเราก็คือพยายาม
อืม
safe ที่สุดใช้ยาที่มีความปลอดภัยได้มาตรฐาน แล้วก็
อือฮึ
safe ด้วยบุคลากรที่มาค่ะแต่ก็คือบางทีเนี่ยเรื่องที่เอ่อก็คือไม่สามารถที่จะแบบไอ้นี่ได้
อือฮึ อือฮึ เกินความคาดหมายอ่าฮะ
เราก็พยายาม ให้แบบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เช่น สัตว์หยุดหายใจไปหัวใจหยุดเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออือฮึ
เราก็พยายามกู้ชีพกลับมาได้ เพราะว่าทุกคนนะคะมีประสบการณ์ทางด้านนี้ก็คือ
เออ อะฮะ
มีความเชี่ยวชาญไม่ใช่ให้เด็กหรือว่านิสิตมาออกหน่วยใช่
เออไม่ได้ฝึกงานอะคือว่าคือตรงนี้ไม่ใช่ที่ฝึกงาน
คือการออกหน่วยของเราอันนี้เนี่ยคือเป้าหมายไม่ได้เป็นที่ออกงานหรือว่าฝึกงานของนิสิตแต่ว่าเป็นการที่อาจารย์หมอหรือว่านิสิตเก่าอะค่ะร่วมกันเพื่อบริการประชาชนบริการพื้นที่ที่เราเอ่อเขาอยากให้เราเข้าไปช่วยเหลือหรือเข้าถึงค่ะ
อือฮึ อือฮึคือจริงๆปกติเนี่ยนะคือสมัยก่อนที่เราต้องย้ำงี้นะครับคุณผู้ชมครับสมัยก่อนนี่ที่เราสามารถจะเดินทางได้ไกลๆไป แม่ฮ่องสอนไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันได้รับการอุปการะหรือสนับสนุนละกันโดยการเดินทางซึ่งสมัยก่อนนะพูดชื่ออะไรก็ได้เราได้รับการอุปการะสนับสนุนจากนกแอร์แต่พอเวลามันเปลี่ยนไปเนี่ยนะครับด้วยเวลาในการเดินทางสมมุติจากจุฬาออกไปแล้วต้องไปที่แม่ฮ่องสอนโดยการนั่งรถทัวร์อย่างเงี้ย
ค่ะ เวลาที่จำกัด ค่ะ
มันก็เท่ากับว่าเราเหลือเวลาทำงานน้อยมากเพราะว่าเวลาหมอจะทิ้งออฟฟิศออกไปเนี่ยอย่างเก่งก็
ใช่
สามวันสองคืนน่ะมากกว่านั้นก็ข้างในก็จะโกลาหลใช่ไหมฮะ
ใช่
ทีนี้ก็ต้องตอบตรงนี้ฮะถามหมอให้หมอบุ๋มตอบดีกว่าที่เราไปไกลมากไม่ค่อยได้เพราะหนึ่งคือเราเดินทางยาก
ถ้าเดินทางทั้งวันหรือว่าครึ่งค่อนวันนะคะ
เออ เออ
คือบุคลากรเราก็จะไม่สามารถที่จะทำงานได้เพราะมันค่อนข้างเพลีย
ใช่
แล้วก็มีภารกิจเช่นของโรงพยาบาลสัตว์จุฬาค่ะเปิดยี่สิบสี่
ใช่
ชั่วโมง
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยคือเราก็ต้องบริการของ
ข้างในด้วย
เอ่อเคสของเราด้วยร่วมกับการที่ทุกคนมีภาระเช่นสอนนิสิต
ใช่ อืม
หรือว่าอะไรพวกนี้ค่ะเราก็จะพยายามหาเวลาว่างแต่เวลาว่างอาจที่ตรงกันด้วยนะคะเพราะว่าบุคลากรที่ออกมาประมาณ
อือฮึ ใช่
ยี่สิบถึงสามสิบ คน
ใช่กว่าจะแมทช์
ซึ่งค่อนข้างเยอะมากฉะนั้นเนี่ยต้องหาเวลาที่ตรงกัน
ใช่ อืม
อาจจะน้อยนิดนึงคือมีมีเวลาตรงกันอาจจะแค่ไม่เกินสองหรือสามวัน
อะ
มันก็ถ้าจำกัดเรื่องการเดินทางไปแล้วอะค่ะมันก็จะแบบ
ฮะ ใช่
<laughs> พอสมควร
ใช่ใช่
ถ้าต้องเดินทางหนึ่งวันแล้วก็ทำงานแค่วันเดียวแล้วก็เดินทางกลับอีกหนึ่งวันอย่างเงี้ยมันก็จะไม่คุ้มค่ะ
เออ ไม่ไม่คุ้มอะ ใช่ไหมเพราะว่าอย่างน้อยๆเราเสียบุคลากรไปตรงนั้นแล้วที่สำคัญคือเราต้องทิ้งงานแต่เมื่อคำนวณงานที่ได้แล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
สมมุติเดินทางไปสามวันแต่ทำงานได้จริงๆวันเดียวแล้วบางทีหมอเหนื่อยไปถึงนู่นกว่าจะทำงานได้กว่าจะเริ่มสตาร์ทได้เนี่ยมันก็ ไม่คือไม่ฟังก์ชันอะนะครับ
เราต้องยืนผ่าตัดทั้งวันโดยที่ปกติโต๊ะผ่าตัดของเราอะค่ะเป็นไฮดรอลิกก็คือมีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแต่อันนี้คือเราใช้อิฐบล็อกในการที่
ใช่ อา ใช่ ใช่ใช่
ให้ปรับสภาพตามที่คุณหมอแต่ละคน
ใช่ ผมเห็นว่ามีบางทีนะฮะหมอก็เช็คเรียบร้อยแล้วบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยผ่าตัดไม่ได้
ค่ะ
เพราะดูแล้วไม่น่าจะ safe กับสัตว์อะไรแบบเคสไหนฮะที่หมอคิดว่า reject เนี่ยคือคำแนะนำคือคำว่า reject คือว่าไม่ผ่าตัดให้แต่ให้คำแนะนำว่าคุณเอาไปรักษางี้ๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่อะไรอะไรบ้างครับ
ก็คือที่ที่เจอบ่อยๆก็คือท้อง
อืม อ่าท้องหนึ่ง
ผสมมาแล้วก็มีลูกคืออันเนี้ยทุกครั้งน่ะ
เออ อะฮะ
ถ้าเกิดว่าหมอตรวจแล้วว่ามีแนวโน้มที่จะท้องอะค่ะหมอจะอัลตราซาวด์เพื่อ confirm ก่อนแน่ๆว่าถ้าเกิดน้องท้องอาจจะต้องเอ่อให้น้องกลับบ้านแล้วก็เตรียมตัวเพื่อให้คลอดแล้วก็หลังจากนั้นเลี้ยงลูกเสร็จแล้วค่อยมาทำหมันอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือฮึ ครับ นี่ให้เรียบร้อยก่อน เอออันนี้คือเคสท้อง
ใช่หรือสภาวะที่มีการป่วยเช่นมีเห็บหมัดจำนวนมากแล้วก็มีสภาวะเหงือกซีดเลือดจางอย่างเงี้ยคือหมอก็วิเคราะห์แล้วว่ามีความเสี่ยงในการวางยาผ่าตัด
อาๆๆ อา อา
ก็จะไม่ได้ทำให้หรือว่ามีสภาวะเช่นมีการไอ
ครับผม
เหนื่อยหอบง่ายอะไรมาเลยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไม่สามารถที่จะทำให้ได้
อืม อือฮึ
อาจจะต้องให้แบบว่าไปติดต่อหรือรักษาโรงพยาบาลใกล้เคียงก่อนค่ะ
อือฮึเพราะฉะนั้นก็คือสิ่งเหล่านี้นะครับบางคนอาจจะถามว่าอ้าวแบกมาเสร็จแล้วถ้าหมอไม่ยอมรักษาไม่ใช่หมอไม่รักษาฮะแต่หมอประเมินแล้วว่าถ้ารักษาไปหรือว่าผ่าตัดไปเนี่ยมันจะเกิดปัญหา
ใช่ หรือว่ามีไข้สูงสูงมากจากการเดินทาง
อะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคืออย่างที่อย่างที่คุณผู้ฟังได้ฟังที่หมอบุ๋มพูดนะครับคือก่อนจะผ่าตัดไม่ใช่หมอก็ผ่าไปส่งมาก็ผ่าหมดก็ต้องตรวจเลือดตรวจหัวใจตรวจสภาพพยาธิสภาพต่างๆว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ คือตอนนี้เรามีแผนกทุกอันก็คือมีแผนก
อืม
reception ก็คือมีการสอบประวัติเบื้องต้นก่อนหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีคุณหมออายุรกรรม
อืม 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 อืมฮึ
เพื่อตรวจสภาพร่างกายก่อนที่จะวางยาก็คือทำเหมือนเวลาเคสที่จะเข้าห้องผ่าตัดเลยแล้วก็จะมีหมอวางยาหมอผ่าตัดแล้วก็หมอดมยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะมีครบ
อืมฮึ อืมฮึอืมฮึ อืมโอเค อืมฮึ อืมฮึ อืม เหมือนเหมือนคนเลยนะมีวิสัญญีแพทย์อะไรประมาณนี้เหมือนกันเลย
แล้ว ใช่แล้วก็มีทีมดูแลหลังฟื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคหลังจากหลังจากผ่าตัดก็จะมี post care เรียบร้อยทีนี้อ่ะสุดท้ายเมื่อกี้เราพูดถึงโรงพยาบาลสัตว์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีธนาคารเลือด
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะสั้นๆนิดนึงครับหลายๆคนบอกว่าอ้าวถ้าสมมุติมีหมามีแมวแล้ว
ค่ะ
คนที่เอาหมาแมวไปให้เลือดเนี่ยหมาแมวเหล่านั้นต้องมีลักษณะยังไงคุณภาพชีวิตเป็นยังไงยังไงบ้างครับ
ค่ะก็คือการให้เลือดก็เหมือนของคน
อืม
ถ้าเกิดว่าสัตว์ไม่วิกฤตหรืออาการไม่ฉุกเฉินก็คือจะไม่ต้องการเลือดฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีเลือดช่วยตรงเนี้ยน้องเสียชีวิตอาจจะต้องเป็นน้องหมาน้องแมวอาจจะเสียชีวิตฉะนั้นเนี่ย
อืม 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 อืม
ถ้าเกิดว่าเรามีสุนัขสุขภาพแข็งแรงหรือว่าแมวสุขภาพแข็งแรงอายุประมาณ
อืม
หนึ่งถึงเจ็ด ปี
หนึ่งถึงเจ็ดอ่าฮะ
นะคะ สุนัขน้ำหนักเกิน ยี่สิบ กิโลขึ้นไปมีสภาวะสมบูรณ์ทำวัคซีนครบป้องกันเห็บหมัดพยาธิหัวใจอย่างต่อเนื่อง
หนึ่งถึงเจ็ดเกินยี่สิบ โอเค อ่าฮะอ่าฮะ
นะคะแล้วก็ ไม่มีเป็นโรคติดต่อร้ายแรงนะคะสุนัขสามารถบริจาคเลือดได้ถ้าเกิดเป็นแมวก็คือเป็นแมวเลี้ยงในบ้านนะคะน้ำหนักเกิน
โอเคโอเค โอเค อือฮะ
สี่ กิโลขึ้นไป
เกินสี่กิโลขึ้นไปอายุครับอายุ
ใช่ค่ะ อายุประมาณ หนึ่งถึงห้าปี
หนึ่งถึงห้าจะเป็นหมานี่หนึ่งถึงเจ็ดโอเคครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือสามารถที่จะเข้ามาที่โรงพยาบาลสัตว์แล้วก็มาแจ้งเลยว่าอยากจะบริจาคเลือด
อืม อืมฮึอืม
นะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่เวชระเบียนเขาจะส่งให้ติดต่อเลยว่าต้องการบริจาคเลือดเดี๋ยวไปทางนี้นะคะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมฮึ
สามารถติดต่อบริจาคได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์ก็คือทำได้ทุกวันเจ็ดวันเลยนะคะ
ทุกวันเลย โอเคทุกวันเลยแต่ให้เป็นในเวลาราชการ
แปดโมงเช้าไม่เกินสามโมงเย็นค่ะ
โอเค โอเคแปดโมงเช้าถึงสามโมงเย็นนะครับอันนี้สำหรับคนที่มีสัตว์ที่สุขภาพดีแข็งแรงนะครับแล้วอยากจะทำบุญให้กับสัตว์ด้วยกันนะครับก็สามารถจะพาน้องหมาน้องแมวของคุณไปบริจาคเลือดที่ธนาคารเลือดของคณะสัตวแพทยศาสตร์ที่จุฬาได้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณหมอบุ๋มมากเลยครับจริงๆมีเรื่องอีกหลายเรื่องอยากจะชวนคุยแต่ว่าเวลาหมดแล้วครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับสิ่งที่ผมได้คุยกับหมอชัยยศกับคุณหมอบุ๋มเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าการที่เราออกมาทำภารกิจตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าความรักที่มีต่อสัตว์โลกนะครับซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนร่วมโลกกับเราด้วยแล้วทีนี้หมอหมอทุกคนที่มารวมทั้งนิสิตรวมทั้งบุคลากรต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรามาทำด้วยใจแล้วที่มากกว่านั้นคือเราไม่ได้เรียกร้องในแง่ของค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นแต่สิ่งที่ชุมชนต้องให้เราก็คือ ความพร้อมในการที่จะนำสัตว์มาให้เราสถานที่ควรจะต้องพร้อมในระดับที่ไม่ทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่ายนะครับวันนี้รายการ LIFE VARIETY ผมแล้วก็ผู้ร่วมรายการคือคุณหมอชัยยศและคุณหมอบุ๋มเนี่ยนะครับต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเรานะครับ วันหน้าผมจะชวนคุณไปพบปะพูดคุยสนทนากับบุคคลที่ให้แง่คิดมุมมองที่เป็นประโยชน์กับสังคมนำไปใช้ได้จริงเพื่อความผาสุกของสังคมของเรานะครับ วันนี้ต้องลาคุณด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ช่วง Society สัปดาห์นี้นะคะ แวดวงสังคมมีอะไรมาอัปเดตบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ช่วง Society สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New m i X สมาคมกีฬาขี่ม้าโปโลแห่งประเทศไทยจัดแข่งขัน Thailand Polo Gold Cup สองพันยี่สิบสาม The Golden Game Friendship with the Heart of Gold โดยนายกนกศักดิ์ปิ่นแสง นายกสมาคมกีฬาขี่ม้าโปโลแห่งประเทศไทย นางเอมออนศรีวัฒนประภา ประธานกรรมการกลุ่มบริษัท King Power ดรวิชิตสุรพงษ์ชัย นายกกรรมการธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน นายวิชัยเอี่ยมแสงจันทร์ ผู้อำนวยการกลุ่มกลยุทธ์กิจกรรมการตลาดบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด นักกีฬาขี่ม้าโปโลระดับแนวหน้าของประเทศ ณ วี เอส Sport Club และสยามโปโลปาร์ค จังหวัดสมุทรปราการ ผลการแข่งขันทีม King Power เอาชนะทีมอาร์มีบาร์ด้วยคะแนน ห้าต่อ สามจุดห้า คะแนน คว้าถ้วยแชมป์ Thailand Polo Gold Cup สองพันยี่สิบสาม ไปครอง ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center Center of the Youth ศูนย์กลางการใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ นำเสนอร้านค้าที่ใช่และอีเวนท์ที่ใช่ ดึงดูดกลุ่มคนรุ่นใหม่ให้เข้ามาใช้บริการ นายสมพลตรีภพนาถ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจศูนย์การค้าบริษัท เอ็ม บี เค จำกัดมหาชน ที่ขับเคลื่อนกลยุทธ์ในการขยายฐานลูกค้า เติมเต็มร้านค้าและบริการที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ผสมผสานศูนย์กลางการเรียนรู้ควบคู่ความบันเทิง โซน Learning Hub รวมติวเตอร์สถาบันกวดวิชา Entertainment Zone ศูนย์รวมคนรักอนิเมะและการ์ดเกม ที่รวมตัวกันจัดกิจกรรมต่างๆ โดยจัดโปเกมอนการ์ดเกมและวันพีซการ์ดเกม เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ได้ Kick Off Project Youth House ติดตั้งเวที เอ็ม บี เค Young Talent เปิดพื้นที่ให้เยาวชนได้แสดงความสามารถ ร้องเพลงเล่นดนตรี จึงเป็นเอกเวทีที่เยาวชนได้แสดงความสามารถและเปิดหมวกสร้างรายได้พิเศษเพื่อเป็นทุนการศึกษา
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของ LIFE VARIETY หมดลงแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญรวมถึงผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ